สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราเซนต์เจมส์ไซคิด
พบพวกเราเซนเจมส์ไซคิด กับผมชื่อเด็กชายณัฐชัยอนันต์เดชาวงศ์ชื่อเล่นชื่อโฟโต้ครับ
และผมเด็กชายยิ่งคุณกันชาติ ชื่อเล่นชื่อว่าตินตินครับ
และผมเด็กชายพงษ์พิริยปวนาชื่อเล่นชื่อต้นกล้าครับ จากที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าวิตามินซีมีอยู่ทั่วไปในผักและผลไม้ต่างๆ
วันนี้พวกเราจะมาทดสอบหาวิตามินซีในผลไม้และผักกันครับ
ที่เรานำมาทดสอบวันนี้ก็จะมีผักกาดฮ่องเต้ คะน้า และผักกาดขาว และผลไม้คือมะขาม แตงโม และสับปะรด เรามาทำการทดลองกันเลยครับ
อุปกรณ์มีดังนี้ครับ หลอดทดลอง ตะเกียงแอลกอฮอล์ ไฟแช็ก เขียง และมีดครับ
ส่วนสารเคมีก็จะมีสารละลายไอโอดีน แป้ง และวิตามินซีแบบแคปซูล เราไปทำการทดลองกันเลยครับ
โดยขั้นตอนแรกเราก็จะมาคั้นน้ำผักและผลไม้ครับ
หลังจากที่เราคั้นน้ำผักและผลไม้เสร็จ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำลงในบีกเกอร์ ปริมาตร เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร
หลังจากนั้นจุดไฟ เติมแป้ง และต้มแป้งให้สุก เสร็จแล้วพักน้ำแป้งให้เย็นครับ เมื่อน้ำแป้งเย็นแล้ว ใส่ลงในหลอดทดลอง จำนวนเจ็ดหลอด ปริมาตร ห้า มิลลิลิตร และหยดสารละลายไอโอดีน หนึ่ง หยด สารละลายจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินครับ
เมื่อเราใส่น้ำแป้งเสร็จแล้ว ก็หยดสารสกัดจากผักและผลไม้ ที่เราคั้นเสร็จลงไป และนับจำนวนหยดที่ทำให้สารละลาย เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นใสไม่มีสี
จากการทดลองพบว่า แคปซูลวิตามินซี จำนวนหยดที่หยดลงไป สิบเอ็ด หยด แตงโม หนึ่งร้อยแปดสิบ หยด สับปะรด ห้าสิบ หยด และมะขาม หนึ่งร้อย หยด เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหยดที่ใช้ สับปะรดใช้จำนวนหยดน้อยที่สุด ที่ทำให้สารละลายเปลี่ยนสี เป็นใสไม่มีสี สับปะรดจึงมีวิตามินซีมากกว่ามะขามและแตงโมครับ
ส่วนผักพบว่า คะน้าใช้จำนวนหยดที่หยดลงไป เจ็ดสิบ หยด ผักกาดฮ่องเต้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หยด และผักกาดขาว สองร้อย หยด เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหยดที่ใช้ ของผักพบว่า คะน้ามีวิตามินซีมากกว่าผักกาดฮ่องเต้และผักกาดขาวครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่พวกเราคิด แล้วมาพบกับพวกเราในโอกาสหน้าเจมส์สายคิด
เจมส์ไซคิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ